สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนับวันอากาศบ้านเรายิ่งทวีความร้อนขึ้นทุกที การดื่มน้ำสมุนไพรไทยเพื่อช่วยคลายร้อนนั้น นอกจากจะช่วยดับกระหายแล้วก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วย วันนี้จะพาไปรู้จักกับประโยชน์ของน้ำสมุนไพรหกชนิดที่หาง่ายๆกันค่ะ น้ำว่านหางจระเข้ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แถมยังช่วยให้ระบบขับถ่ายดีและท้องไม่ผูกอีกด้วย น้ำกระเจี๊ยบ แก้อ่อนเพลีย บำรุงกำลัง แก้คอแห้งกระหายน้ำ แก้ความดันโลหิตสูง กัดเสมหะ แก้ไอ น้ำมะตูม สรรพคุณก็คือเป็นยาระบาย ขับลม ท้องเฟ้อ ช่วยย่อยอาหาร บำรุงธาตุ ขับถ่ายดี และยังแก้อาการร้อนในได้ดีอีกด้วยค่ะ น้ำใบเตย สรรพคุณก็คือเป็นยาบำรุงหัวใจ ช่วยลดอาการการกระหายน้ำ แก้โรคเบาหวาน และช่วยให้ชุ่มคอค่ะ น้ำใบบัวบก สรรพคุณ แก้ช้ำใน บำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย เมื่อยล้า ขับปัสสาวะ แก้อาการเริ่มโรคบิด แก้ท้องร่วง แก้โรคผิวหนัง ลดความเครียด บำรุงสมอง น้ำเก๊กฮวย สรรพคุณก็คือเป็นยาเย็น ดับพิษร้อน แก้ร้อนใน ขับลม ขับเหงื่อ เป็นยาแก้ปวดท้องและช่วยระบาย ช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ป้องกันโรคความดันสูง แก้อาการไข้ แก้ไอ แก้เวียนหัว และช่วยแก้หน้ามืดค่ะ เพราะฉะนั้นในอากาศร้อนๆอย่างนี้ คุณผู้ชมก็อย่าลืมนึกถึงน้ำสมุนไพรไทยเป็นตัวช่วยในการดับกระหายคลายร้อนนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และสามารถพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ว วันนี้ต้องลาไปเที่ยวทะเลก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ